รู้ไหมครับว่า บ้านในญี่ปุ่นที่เพิ่งสร้างใหม่ แค่ไม่กี่สิบปีก็แทบไร้มูลค่าแล้ว เรื่องนี้อาจฟังดูแปลก เพราะอสังหาริมทรัพย์ในหลายประเทศมักมีแต่ราคาขึ้นใช่ไหมครับ แต่ที่ญี่ปุ่นมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้บ้านส่วนใหญ่ โดยเฉพาะบ้านไม้ มีอายุขัยเพียงราวๆ 30 ปีเท่านั้น ก็มักถูกทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่แทนที่จะรีโนเวท ด้วยเหตุนี้ตลาดบ้านมือสองในญี่ปุ่น จึงไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าบ้านสร้างใหม่เลย ซึ่งสะท้อนค่านิยมที่ชอบของใหม่ ประกอบกับความกังวลเรื่องโครงสร้างที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายแผ่นดินไหวรุ่นใหม่ และมองว่าการรักษาสภาพบ้านเก่าเป็นเรื่องยากและแพง ทั้งภาษีมรดกที่สูงลิบก็ส่งผลให้หลายครอบครัวเลือกที่จะขายหรือทิ้งบ้านเก่าไปง่ายๆ ส่งผลให้ราคาบ้านมือสองลดลงอย่างต่อเนื่อง จนแทบไม่มีใครอยากลงทุน ด้วยเหตุนี้วัฒนธรรมและตลาดอสังหาริมทรัพย์ในญี่ปุ่น จึงแตกต่างจากที่อื่นมากทีเดียวครับ ถ้าอยากรู้เรื่องแปลกๆของญี่ปุ่นอีก กดติดตามไว้ได้เลยครับ